อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับงวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่ห้าตุลาคมสองห้าหกแปดครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาดู หลักหน่วยบนก่อนดีกว่าครับ หลักหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วให้มาครับเจ็ด สาม สองครับ เจ็ดมาหลักสิบนะครับ เจ็ดมาหลักสิบนะครับ เจ็ดมาหลักสิบครับผมเนาะ นี่ครับ ถือว่า บ่เข่าครับผมเนาะเพราะว่าให้มาหลักหน่วยครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับผมเนาะ ปีหกแปดครับผมเนาะนี่ครับงวดก่อนให้มา นี่ครับสิบหกกันยาครับผมเนาะให้มาเจ็ดแปดสอง หลักหน่วยครับแปดลงล่างครับเลขออกครับบนครับหกสี่หกล่างห้าแปดนะครับ ก็ถือว่าสูตรนี้ครับผมเนาะผิดมาแล้วสองงวดติดต่อกันนะครับของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดู ของ เอฟ ซี เลยดีกว่าครับ นี่ครับวิ่งบนตัวเดียวครับของ เอฟ ซี เลยนะครับหรือว่าลุงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมเนาะพร้อมสูตรนะครับเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับนี่ครับ ได้สองออกสามเก้าสองครับมาที่สองครับได้หกครับออกสองสี่หกครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับได้สี่ครับออกสามสองสี่ครับ ได้ห้าครับออกแปดห้าสองครับ ได้แปดครับมาหลักร้อยครับออกแปดหกห้าครับได้สามครับมาหลักร้อยครับออกสามห้าหกครับได้สี่ครับมาหลักสิบครับออกหกสี่หกครับได้แปดครับออก เก้าเจ็ดแปดมาหลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับได้เจ็ดนะครับพร้อมสูตรนะครับนี่ครับ เอฟ ซี ทางช่องผมว่าสูตรนี้ ทำง่ายนิดเดียวนะครับผมนี่ครับ เอาหลักแสนครับนี่ครับหลักแสนห้า หลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างครับผมเนาะนี่ครับ ห้าบวกสองบวกศูนย์ครับเท่ากับเจ็ดครับเจ็ดบวกห้าคงที่ครับเท่ากับสิบสองครับได้สองครับนี่ครับเลขออกครับสามเก้าสองครับงวดถัดมาครับหลักแสนห้า หลักสิบล่างศูนย์หลักหน่วยล่างหกครับผมห้าบวกศูนย์บวกหกเท่ากับสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดบวกห้าครับเท่ากับสิบหกครับได้หกครับออกสองสี่หกครับ นี่ครับงวดถัดมาครับหลักแสนได้เก้าครับ หลักสิบล่างได้เก้าหลักหน่วยล่างได้หนึ่งครับเก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งครับเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าคงที่ครับผมเนาะ ได้ยี่สิบสี่เท่ากับสี่ครับออกสามสองสี่ครับ ก็ถือว่าสูตรนี้เฮ็ดง่ายครับผมเนาะ นี่ครับ เขามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมเนาะเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับวิ่งบนตัวเดียวครับงวดนี้นะครับได้เจ็ดครับได้เจ็ด ไม่ต้องคำแพง งวดนี้นะครับได้เจ็ดนะครับได้เจ็ด นี่ครับ วิ่งบนตัวเดียวครับของ เอฟ ซี เลยนะครับพร้อมสูตรนะครับนี่ครับเขามาแล้วแปดงวดติดต่อกันครับผมเนาะงวดที่แล้วครับลุงบ่ให้มาครับผมเนาะงวดนี้ลุงว่าปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ มาฝากมันตอน เอฟ ซี ทางช่องครับวิ่งบนตัวเดียวครับงวดนี้นะครับได้เจ็ดครับหลังจากเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับ โอเคครับเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาดูของอาจารย์ตีแปดริ้วดีกว่าครับ อาจารย์ตีแปดริ้ว อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ อาจารย์ตีแปดริ้วครับผมเนาะ นี่ครับ หลักหน่วยบน ผิดสองงวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะ ให้เจ็ดสามสองออกเก้าเจ็ดแปดมาหลักสิบครับงวดนี้ได้ สองสามเจ็ดนะครับสองสามเจ็ดนะครับ หลักหน่วยบนสองสามเจ็ด
อืมพ่อทำงานอยู่ลูก
สองสามเจ็ดนะ งวดนี้สองสามเจ็ดนะครับแต่ว่าครับผมเนาะ อาจารย์ตีให้มานะครับให้มาครับผมเนาะ บนก่อนนะครับ บนก่อนนะครับผมนี่ครับ บนสามมา แน่นอนครับฟันธง นี่ครับ บนครับเด่นที่ห้ากับแปดครับ วิ่งที่ห้าครับผมเนาะล้านเปอร์เซ็นต์ครับหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยครับนี่ครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แม่ครับผมจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะสำหรับของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้วเอาชุดบนไปก่อนนะครับ เอาชุดบนไปก่อนครับ เดี๋ยว ส่องหาฝั่งนี้สิสะท้อนแสงครับเนาะสะท้อนแสงครับมา ของอาจารย์ตีนะครับ อาจารย์ตีแปดริ้วเอาชุดบนไปก่อนเด้อครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ อาจารย์ตี แปดริ้วครับ หลักสิบครับ เอาหลัก หลักร้อยก่อนมา หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับของอาจารย์ตีนะครับดูก่อนนะครับ หลักร้อยแปดกับเจ็ดครับ หลักสิบครับห้ากับแปดครับ หลักหน่วยครับสามกับหกครับ นี่ครับ แล้วก็ บนครับเด่นที่ห้าครับผมเนาะ เด่นที่ห้านะครับ ชุดสามตัวครับชุดสามตัวมีสองหางครับมี แปดห้าหกครับ แล้วก็ เจ็ดห้าสาม ชุดสองตัวมี ห้าสาม ห้าหก แปดสาม แปดหกครับ เลขทูบครับเลขทูบ เลขทูบครับ แปดหนึ่งเจ็ดนะครับเลขทูบครับ เน้นที่ เจ็ดห้าสามกับห้าสามนะครับ ลงวันที่สิบหกทับหนึ่งศูนย์ทับหก แปดครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ นี่ครับเพิ่นไหมาครับผมเนาะ นี่ครับ อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับแคปหน้าจอออเดอร์ครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เน้นที่เจ็ดห้าสามแล้วก็ห้าสามบนนะครับ โอเค กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ